ยังไม่ได้ไปไหนเลยพลาดรูแรก
พี่เวียยังตรวจไม่ครบเลยนะ
ตรวจยังไม่ได้เดินตรวจเลยอ่ะลองปิดแล้วลองล็อกมันจะได้ปะ
พลาดอะไร
ลองล็อกยัง
มันจะล็อกว่าได้ป่ะ
อ่ะลองล็อกก่อนฝั่งนี้ก่อน
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย ล็อกอยู่เปล่า
อืมได้อยู่
อ๋อเมื่อกี้มันล็อกขึ้นล็อกลงใช่ไหม
มันล็อกพื้นนะด้วย
โอเค เอา
แต่มันเปิดท้องอยู่
คล่องๆนะคล่องๆนะ โอเค
รู้แล้ว
เปิดปิดไว้ พอแล้ว
ตัวนั้นก็ ข้างในกระเด็นแล้วก็ไหนแย่งแม่งไหนจับดีว่า
สวัสดีครับวันนี้ผมมาติดตั้งกระจกนะครับผม ประตูหน้าต่างอลูมิเนียมเหล็กดัดพร้อมมุ้งลวดนะครับผม กับช่างเบียร์ทีมงานช่างเบียร์กาญจนบุรีนะครับ
เอาที่โรงพยาบาล ก็ได้ไป
ขออภัยนะครับผม นี่จะเป็นประตูบานผลักนะครับผม ประตูบานสวิงบานคู่นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวแดบมายิงนี่หน่อยแดบอะ นี่ครับจะเป็นเหล็กดัดบานเลื่อนนะครับ ขอมือจับสวยๆเลยนะครับสีทอง มีแสง ประตูบานสวิงคู่นะครับผลักเข้าผลักออกได้เดี๋ยวต้องเปิดเหล็กดัดให้สุดก่อนนะปิดเหล็กดัดให้สุดก่อน เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ <laughs> สวยแล้วเข้ากับมือจับสีทองนะครับ ข้างๆนี้เป็นหน้าต่างบานเลื่อน2ใต้2นะครับผม เหล็กดัดจะอยู่ด้านในนะครับ สวยๆนะครับผม มีห้องน้ำครับผม น้ำไม่แถมไปนะครับ ดูหลังบ้าน เป็นห้องครัวนะครับ ครับห้องครัวจะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสวนนะครับ พร้อมเหล็กดัดมุงลวด จะหล่นไหมต่อมัดดันเข้าไปหน่อยจะหล่น ครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สนใจติดต่องานได้นะครับผม 0925704252 ครับ